ลุงวันใช้กระเป๋าสตางค์นี่มานานมากแล้วเนี่ยนั่นก็เป็นผ้า นะลุงวันซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยยี่สิบกว่าปีลุงวันเห็นเพจต่างๆเนี่ยเขาลงโฆษณาขายเป็นหนังแท้หนังอะไรเงี้ยลุงวันนี่ไม่ไม่ได้ใช้กระเป๋าสตางค์เป็นจริงจังนะคิดจะซื้อใหม่แต่ว่าก็มาคิดคิดดูอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้จะซื้อทำไมเลยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าสตางค์นะบางทีมันก็ไม่รู้จะซื้อทำไมนะเพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้กระเป๋าสตางค์ไปอวดใครแล้ว และสอง ไอ้นี่มันก็ยังใช้ได้มันก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายนะและอีกอย่างหนึ่งบัตรประชาชนอะไรต่างๆเราก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะประโยชน์ของมันนะแต่ก็มีละไปโรงพยาบาลไปอะไรแต่อะไรเนี่ยเขาก็ต้องเอา สอดเข้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เหมือนจะเน่าหมดแล้วแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้ลุงวันก็มาคิดไปคิดมา ถ้ามาเสียตังค์อีกสี่ห้าร้อยอะไรนี่ลุงวันว่ามันบางทีคนเฒ่าคนแก่จะซื้อของบางทีมันต้องคิดนะจะซื้อมาเพื่ออะไร จะซื้อมาเพื่อความเท่ก็ไม่ใช่จะซื้อมา เออใส่ สตางค์อันนี้มันก็ใส่ได้ แต่นี่พอสตางค์หลังๆนี่ลุงวันก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้เงินสดนะก็สแกนจ่ายที่แต่แต่พอลุงวันไม่ได้สแกนเยอะนี่ร้อยสองร้อยอะไรประมาณเนี้ยนะบางทีกินอาหารสองร้อยสามร้อยแค่นั้นแหละแต่ไม่ได้ว่า เออจ่ายเยอะมากมายกระเป๋าสตางค์สำหรับลุงวันมันก็เลยไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแต่ว่าก็พกเนี่ยพกติดรถไว้งั้นนะส่วนใหญ่ลุงวันไม่ได้พกติดตัวหรอก บางทีก็เอาไว้ในมอเตอร์ไซค์บ้างบางทีก็เอาไว้ในรถยนต์บ้างอะไรเงี้ยก็ แต่ว่าก็ติดตัวเพราะบางทีบัตรประชาชนเอ่ยใบขับขี่เอ่ยอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้แต่ว่าก็ไม่เคยได้ใช้สักทีนะเจอตำรวจก็ตำรวจเชิญครับ <laughs> เขาเห็นว่าคนแก่ใช่ไหมก็นี่แหละ ก็ดีอย่าง save ตังค์ไปอีกสี่ห้าร้อยบาท